เสื้อ plus size อีกหนึ่งรุ่นมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้องานผ้าฝ้ายผสมลินินนะคะ งานปักฉลุค่ะ ทรงคอสูงนะคะ คุณลูกค้าสูงเล็กน้อยนะคะ เป็นทรงคอกลมมีกระดุมหลังให้นะคะ คุณลูกค้า เป็นงานปักฉลุขึ้นมานะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ที่แขนนะคะ ให้ดูช่วงแขนนะคะ วงแขน 22 นิ้วนะคะ ไหล่จะอยู่ประมาณถึง 17 เลยนะคะ คุณลูกค้า อก 44 ค่ะ สะโพก 46 นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ มีกระดุมหลังให้ 1 เม็ดนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ เพนนีใส่สีแดงเลือดหมูนะคะ คุณลูกค้ารุ่นนี้ทำมา3สีนะคะ สีเขียวเหนียวซับค่ะ คุณลูกค้าเขียวเหนียวซับนะคะ สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้า ฟ้าเป็นฟ้าอยู่เลยค่ะ นะคะ สีเขียว สวยๆรวยๆปังๆนะคะ3สีนะคะ อก 44 นิ้วนะคะ คุณลูกค้า จะมีกระดุมหลังให้นะคะ คุณลูกค้า เป็นงานปักฉลุอะค่ะ คุณลูกค้าด้านช่วงแขนก็เช่นเดียวกันนะคะ งานปักฉลุอะค่ะ นี่นะคะ นำมาลองปรับใส่เข้าไปในกระโปรงนะคะ ได้อยู่นะคะ เหมาะกับคุณลูกค้าอก 33 34 36 38 40 42 40 42 ดีกว่าค่ะ คุณลูกค้าถึง 42 นะคะ เลือกสวมใส่รุ่นนี้ได้เลยค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ อกจริง 44 ค่ะ ใส่แบบสบายๆชิลๆนะคะ คุณลูกค้า ถ้าไม่ยึดติดว่าชอบใส่แบบเข้ารูปนะคะ ถ้าคุณลูกค้าที่ชอบใส่สไตล์หลวมๆเท่ๆเรียนเชิญนะคะ สวยหวานด้วยค่ะ3สีนะคะ สีแดงเลือดหมู สีฟ้า แล้วก็สีเขียวเข้มค่ะ ลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์บันทึกโพสต์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตาม ชมรุ่นต่อไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ